ทุกคนครับ ทุกคนเคยแบบกำลังจะนอนอะแล้วแบบหิวข้าวปะครับทุกคน แต่ทุกคนอาจจะคิดว่าแค่นอนแล้วหิวข้าวมันทรมานแล้วใช่ไหมครับ แต่การเนี่ยพอเราลุกขึ้นมาแล้วเข้าไปที่แอปสั่งอาหารจะสั่งของที่เราอยากกินแต่ร้านมันปิดอันเนี้ยทรมานกว่าครับผมทุกคน ไอเป็ดทำไมมึงต้องมาหิวตอนตี 1ด้วยนี่ครับทุกคนให้ดูเวลาเลยตี 1 1 นาทีครับผมมึงตี 1 1 นาทีเลยครับผมทุกคน คือช่วงนี้ครับผมทุกคนผมเป็นอะไรไม่รู้เว้ยผมคิดถึงเมนูอาหารเมนูหนึ่งมากเลยครับซึ่งไอเมนูเนี่ยผมเคยกินตอนทำคลิปตามใจไอเด็กฝึกงานอะตอนไอแนนเป็นเด็กฝึกงานอยู่อะ24 ชั่วโมงอะไอคลิปนั้นอะในคลิปเนี่ยครับผมทุกคนคือไอเมนูนั้นเนี่ยครับทุกคนมันชื่อว่ายูเกะเว้ยทุกคนอ่ะบอกก่อนแล้วกันเผื่อใครยังไม่เคยดูไอยูเกะเนี่ยมันเป็นแบบมันน่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคืออันนี้ไม่ชัวร์นะเพราะแบบไม่ได้แบบไปหาข้อมูลแบบลึกซึ้งนะครับแต่ว่าชื่อมันก็บอกว่ายูเกะยูเกะเพื่อนซูนิโออะ ยูเกะครับทุกคนยูเกะยูเกะเพื่อนซูนิโอใจแอนโนบิตะคือชื่อมันยูเกะมันจะเป็นอาหารลาวได้เหรอเป็นอาหารอินเดียได้เหรอเป็นอาหารฝรั่งได้เหรอครับชื่อยูเกะก็นั่นแหละครับผมทุกคนจากการที่แบบผมเนี่ยได้ใช้ IQ 200 IQ ผมเนี่ยคิดคำนวณวิเคราะห์แยกแยะ ผมก็เลยคิดว่ายูเกะเนี่ยน่าเป็นอาหารญี่ปุ่นเพราะชื่อมันยูเกะซึ่งผมขอบอกเลยนะครับทุกคนว่าไอ้เจ้ายูเกะเนี่ยมันทำให้แบบผมเปิดโลกมากหลังจากคลิปนั้นนะที่ผมได้กินเจ้ายูเกะเนี่ยเซลล์กูเม่ในร่างกายผมก็ตื่นขึ้นครับคือแบบมันทำให้แบบ ผมอยากกินมันอีกอะแต่ว่าไม่ค่อยได้กินครับผมทุกคนเพราะว่าแบบเหมือนมันจะหากินยากระดับหนึ่งอะมันไม่ใช่ว่าแบบของที่แบบหาซื้อกินได้ง่ายคือมันแบบต้องไปกินแบบที่ร้านในเมืองอะไรเงี้ยทุกคนมันเลยทำให้แบบผมไม่ค่อยมีโอกาสไปกินครับผมทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมอยากกินมากครับทุกคน <laughs> อยากกินยูเกะอยากกินยูเกะอยากกินยูเกะซูนิโอโนบิตะ <laughs> เดี๋ยวลอง search แป๊บยูเกะมันทำยากป่าวะเดี๋ยวผมลอง search หนึ่งครับทุกคนเนี่ยให้ดูหน้าตาหน่อยทุกคนยูเกะหน้าตาอันนี้นี่เนี่ยครับมันเป็นเนื้อดิบทุกคนมันเป็นเนื้อดิบที่แบบโคตรอร่อยแล้วก็เห็นตรงกลางป่ะแม่งมีไข่อะดูรูปน่ากินทุกคนคือผมบอกก่อนนะครับทุกคนมันอาจจะเป็นเนื้อดิบเหมือนซอยจุนะแต่แบบมันไม่ใช่ซอยจุทุกคนมัน สำหรับผมแล้วกันสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าซอยจุเว้ยมันพูดยากอะมันอร่อยคนละแบบอะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบยูเกะมากกว่าซอยจุแล้วกันเอางี้ดีกว่านะครับทุกคน
12 seconds later.
จากเท่าที่ผมค้นหาข้อมูลใน Google ครับเป็นเวลาประมาณ 20 วิเหมือนมันจะทำไม่ยากครับทุกคนนี่ครับทุกคนตามนี้เลยครับคือของใช้เนี่ยไม่ค่อยเยอะครับทุกคนหลักๆก็มีแค่เนื้อต้องเป็นเนื้อวัวน้ำผึ้งน้ำมันงาน้ำตาลทรายไข่แดงงาขาวซีอิ๊วขาว มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับทุกคนใส่แค่นี้แล้วมันจะอร่อยเลยเหรอตอนนี้เวลาตี 1ใกล้ๆผมเนี่ยมันจะมีห้างญี่ปุ่นอยู่ห้างดองกี้ครับมันจะเป็นแบบห้างที่แบบไว้แบบมันจะเป็นห้างที่แบบขายแบบทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นนะแบบญี่ปุ่นทั้งร้าน 100% แบบคือมันขายของเยอะมากผมคิดว่าถ้าไปที่นั่นเนี่ยมันน่าจะแบบซื้อได้หมดเพราะว่ามีขายทั้งเนื้อวัวพวกซอสญี่ปุ่นเกาหลีนู่นนี่นั่นบาบาบาน่าจะมีหมดซึ่งตอนแรกเนี่ยมันเปิด24แต่ตอนนี้มันโควิดครับทุกคนมันน่าจะปิดประมาณตี 2ซึ่งตอนนี้ตี 1ใช่ไหมขับรถไปเนี่ย10 นาทีรถไม่ติด10 นาทีปุ๊บไปเดินซื้อของ20 นาทีกลับมาไม่ทันเอาโอเคทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวซิ่งรถไปซื้อวัตถุดิบมาทำไอ้เจ้ายูกงยูเกะซูนิโอกันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวรีบขับรถแป๊บเจอกัน ดอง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 กีดอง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 กีดอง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 กีเพลงแม่งติดหูจริงไปซื้อมา คือห้างเขาไม่ได้จ้างผมทุกคนแต่แบบตอนไปซื้อเนี่ยในห้างแม่งเปิดเพลงเนี่ยดัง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 เยเปิดจนกูร้องได้เลยแหม่ย้อยอ่ะโอเคครับทุกคนก็ผมไปทำการไปแบบซื้อของซื้อต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนคือซื้อมาเยอะมากนี่อันนี้เนื้อวัวนี่เนื้อวัวครับนี่ดูเนื้อซื้อเนื้ออย่างดีเลยนะซื้อมา2อันนี่ให้ดูนี่อย่างเนื้ออย่างดีนะครับแล้วก็มีนี่แตงกวามีแตงกวาคือง่ายๆซื้อมาได้ก็คิดว่าหมดตามสูตรอะสูตรมันมีแค่ไหนผมก็ซื้อมาได้ทั้งหมดเลยครับ เฮ้ย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าครับอย่างที่บอกไปยูเกะเนี่ยมันเป็นพวกแบบถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็น่าเป็นประมาณว่ายำเนื้อดิบได้ประมาณนี้นะวัตถุดิบหลักนะครับจะเป็นเนื้อนี่ผมซื้อเนื้อมา2แบบนะครับทุกคนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นแบบราคาสูงหน่อยนะครับเป็นเนื้อแบบเนื้อ A4 นะครับราคานี่ให้ดูเลย700กว่าบาทนะครับเป็นเนื้อ A4 นะครับวากิวอย่างดีเลยแล้วก็ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบเหมือนเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยติดมันนะทุกคนให้ดูเห็นไหมครับมันก็จะไม่ค่อยมีลายมันนะครับอันนี้ก็ประมาณ300กว่าบาทก็ถามว่าทำไมผมซื้อมา2อันต้องบอกก่อนว่าคือตอนแรกจริงอ่ะผมจะซื้อแค่นี้ทุกคนจะซื้อแค่เนี่ยเนื้อ A4 ครับแต่ว่าอย่างที่คุณเห็นกันครับเห็นไหมมันมีมันเยอะครับมันแทรกเยอะผมก็เลยกลัวว่าเนี่ยถ้าเราแบบเอาแต่เนื้อติดมันมามันจะทำให้แบบเราเลี่ยนไหมอะไรเงี้ยก็เลยซื้อเนื้อที่ไม่ติดมันมาแทรกด้วยนะครับก็เอามาผสมกันอ่ะต่อมาก็เป็นอันนี้มีอันนี้ครับเป็นเครื่องเคียงเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับนี่แท่งบักเอิกเลยนี่เท่าแขนผมเลยนะ แล้วต่อมาก็นี่อ่ะไข่ดิบอันนี้คือไข่ญี่ปุ่นเลยนะครับไข่ที่แบบสามารถทานดิบได้นี่ มันเขียนว่าสามารถทานดิบได้เลยนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับทุกคนอันนี้สำคัญทุกคนนี่สำคัญมากคือไอ้ไข่อะถ้าเกิดจะแบบเอามาทำดิบๆหรือแบบพวกแบบเอามาทำไข่ดองอะไรเงี้ยต้องใช้ไข่ดีๆนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องใช้ไข่ญี่ปุ่นเพราะว่าไข่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะแบบมันสามารถกินดิบได้เลยแต่ถ้าจะเป็นไข่ที่ไทยเนี่ยอันนี้ก็ต้องแบบเลือกหน่อยมันก็มีบางแบรนด์ที่แบบสามารถกินดิบได้ซึ่งอันนี้ผมก็ลืมแล้วว่าแบรนด์ไหนก็ต้องไปหากันเองนะครับอันนี้สำคัญนะครับน้องๆไม่ใช่ว่าแบบน้องๆอยากกินเฮ้ยอยากกินยูเกะมาทำมั่งแล้วแบบไปซื้อไข่ตานัดมาอะไรเงี้ยอันนี้มันจะแบบถามว่ามันกินได้ไหมคือทุกอย่างบนโลกนี้มันก็กินได้หมดแหละแต่แค่มันกินได้ท้องเสียนะครับมันไม่ดีต่อสุขภาพตามนั้นไอ้ดีใช้ไข่ที่แบบสามารถกินดิบได้โอเคครับทุกคนต่อไปครับก็จะมีพวกนี่มีนี่นี่อันนี้ก็เป็นแบบน้ำมันงานะครับน้ำมันงาทั่วไปผมก็ซื้อมาจากดองกี้แล้วก็มีนี่อันนี้ก็เป็นงาแบบเป็นเม็ดๆนี่ไงเอามาโรยนี่ก็เป็นน้ำผึ้งในสูตรบอกนะครับเป็นน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีเป็นนี่เป็นสาหร่ายเอามาโรยอันนี้ไม่มีในสูตรแต่ผมซื้อมาเอง นะครับแค่นี้ทุกคนของแค่นี้เองน้อยไหมน้อยใช่ไหมคือใช้ของน้อยมากเลยนะครับแต่คือจริงๆเนี่ยตอนที่ผมไปหาสูตรในแบบ Google อะไรเงี้ยมันก็มีหลายสูตรนะซึ่งเหมือนว่าสูตรที่แบบผมเอามาเนี่ยมันจะเป็นสูตรที่แบบใช้ของน้อยที่สุดก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเหมือนที่ไปกินร้านไหมนี่ก็ต้องมาลองหั่นกันครั้งแรกเอาเนื้อมาครับเอามาหั่นเป็นเส้นๆครับผมทุกคนโอ้โหเนื้อแม่งยังเลือดติ่งๆอยู่เลยสัตว์ เนื้อดีมากอะเนื้อดีมากโอ้โห เนื้อมาเนื้อนี้ถ้าไปปิ้งโคตรดีอะทุกคนดูเหม็นมันมาคือแบบ หรือไม่ทำยูเกะแล้วทำชาบูดีกว่า <laughs> อ่ะก็ในเว็บเขาบอกนะครับเขาบอกว่าให้เราหั่นเนื้อเป็นเส้นๆอันนี้ดีหน่อยที่แบบมันยาวๆอยู่แล้วเราก็แค่มาหั่นให้มันแบบเป็นเส้นลงครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะผมคิดว่าได้แล้วอ่ะหั่นประมาณนี้หั่นแป๊บ อย่างที่เห็นกันว่าตอนเนี้ยผมมีทีมงานค่อนข้างแบบเยอะและก็มีทั้งหมดน่าจะประมาณ8คนเดี๋ยวเดือนหน้ามีเด็กฝึกงานมาอีก3คนบ้านกูจะมีที่ไหมเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ทุกคนอย่างที่ทุกคนแบบเห็นกันแหละได้เห็นกันเยอะแล้วแล้วก็น่าจะแบบรู้กันแล้วว่าแบบช่วงเนี้ยคอนเทนต์เรากำลังเปลี่ยนไปครับก็คือผมเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยได้มานั่งทำอาหารแบบนี้บ่อยแล้วเพราะอะไรรู้ทุกคนเพราะว่าเด็กๆอ่ะมันอยากให้ออกไปข้างนอก มันบอกว่าจำอ่ะพี่เปออกไปถ่ายคลิปข้างนอกกันนู่นนี่นั่นคือหลังจากที่แบบผมออกไปถ่ายคลิปข้างนอกทุกคนผมรู้สึกว่าแบบผมสนุกกับการทำ YouTube มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเว้ยคือ feel มันเหมือนแบบเหมือนโอ้โหเรียกว่าไงวะมันเหมือนแบบกลับไปเริ่มทำ YouTube ใหม่อ่ะคือแบบปกติอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นกันแหละทุกคนน่าจะรู้ครับใครที่แบบดูผมมานานอ่ะน่าจะรู้แบบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกไปไหนถูกไหมแล้วพอผมแบบเริ่มทำมานานเนี่ยผมก็เริ่มเบื่อครับแบบเหมือนนั่งทำอาหารคนเดียวมันก็เบื่อแต่พอได้ออกไปถ่ายข้างนอกได้ไปทำอะไรที่แบบเราไม่เคยทำอ่ะ feel เก่ามันก็กลับมาเว้ยทุกคนคือตอนเนี้ยผมเหมือนตอนนั้นเลยเหมือนตอนเริ่มทำใหม่ๆเลยทำอะไรก็สนุกอ่ะทำอะไรก็แบบเฮ้ยแม่งสนุกว่ะอะไรเงี้ยยังไงก็แบบใครที่แบบชอบดูผมทำอาหารช่วงนี้ก็อาจจะเห็นผมทำอาหารน้อยลงนะครับเพราะว่าคือทำมาเยอะแล้วทุกคนทำจนแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะหลังจากเนี้ยถ้าจะแบบมีคลิปที่ทำอาหารเนี่ยก็น่าจะเป็นเมนูที่แบบผมอยากกินอะไรเงี้ยหรือแบบผมไปเจออะไรแปลกๆมานั้นแบบเดี๋ยวทำให้ดูนะครับหลังจากนี้ทุกคนก็อาจจะเห็นผมแบบทำคลิปแบบออกไปข้างนอกบ่อยหน่อยนะเพราะว่าเด็กมันไฟแรงครับไอ้แนนไอ้เบฟไอ้แนนเนี่ยตัวแสบเลยพี่เป็ดไปนู่นกันไปนี่กันถ่ายคลิปนู่นกันถ่ายคลิปนี่กันพี่อยู่สนุกเล่นกันดู โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็ทำการหั่นเนื้อเป็นเส้นๆเรียบร้อยนะครับนี่เป็นเส้นอย่างนี้นะเนี่ยเส้นเล็กๆต่อไปเขาบอกว่าหั่นแตงกวาแล้วก็เอามาลองจานไอ้แตงกวานี่อาจจะไม่สำคัญนะทุกคนมันเหมือนแบบแค่เอามาเพื่อแบบเหมือนกินอาหารอีสานนะมันก็ต้องมีผักอะน่าประมาณนั้นทุกคนหั่นแตงกวาก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วก็เขาบอกว่าเอามาจัดบนจานเอามาวางบนจานนะครับก็วางไปทุกคนทำกินเองไม่ต้องขายไม่ต้องสวยอะไรมากและเป็นปัญหามาซะเยอะเชียวเดี๋ยวชิมด้วยแตงกวาญี่ปุ่น เหมือนแตงกวาไทยเลยครับไม่มีเลยมากแต่แตงกวาไทยก็ได้ครับเบืองตังต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนการหมักเนื้อนะครับเขาบอกว่าให้เอาน้ำผึ้งน้ำมันงาแล้วก็ซีอิ๊วขาวเนี่ยมาผสมกันแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยเข้าไปคลุกนะครับแค่นี้เหรอ ใช่เหรอมันจะอร่อยเหรอวะมาลองกันอันดับแรก นี่มาแล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลโอเคผมมีอยู่อันนี้ผมมีอยู่มาจากบ้านนะครับน้ำผึ้งน้ำมันงาซีอิ๊วโอเคน้ำผึ้ง2ช้อนเขาบอกว่า2ช้อนโอเค1ช้อน น้ำผึ้ง2ช้อน <laughs> จะอร่อยเหรอวะ ที่กูไปกินมามีน้ำผึ้งเหรอวะไอ้เป็ดทำไมในความทรงจำกูมันไม่มีน้ำผึ้งเลยวะสูตรเชื่อได้ปะเนี่ยอันนี้สูตรไหนเนี่ยสูตรเตี๋ยวปะเนี่ยต่อไปน้ำมันงาครับน้ำมันงา2ช้อน2ช้อนโต๊ะโอเคน้ำมันงาเพิ่งซื้อมาแกะใหม่โอ้น้ำมันงาหอมมากน้ำมันงา2ช้อนนะครับ1 2แถมให้3ช้อนเพราะมันหอมดีน้ำมันงา3ช้อนอย่าไปตามสูตรมากครับทุกคนเราต้องใช้เซนส์ของเราบ้างตามมากไปไม่ดีครับแล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนโอเคซีอิ๊วขาวให้ดูหน้าตามครับดูหน้าตามก็ประมาณนี้นะครับสีชิมแป๊บ กลัวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่เหมือนที่กูเคยกินนะขอเพิ่มน้ำมันงานิดนึงกันคือมันหวานมากคนหวานน้ำตาลมากหวานแบบหวานมากอ๋อหรือมันต้องเอาไปคลุกก่อนเพราะตัวซอสเนี่ยมันต้องหวานแต่ตัวซอสเนี่ยหวานเลยหวานเนี่ยหวานสัตว์ประหลัดบอกคือง่ายๆครับกินซอสอย่างเดียวไม่อร่อยหวานแบบหวานมากแต่ว่าลองเชื่อดูนะครับสูตรจากเว็บดังคือเขาบอกว่าผสมพวกกับน้ำเสร็จเนี่ยก็เอาเนื้อเข้าไปใส่ครับแล้วก็ขยี้ขยี้ให้แบบตัวรสชาติซอสเนี่ยมันติดเข้าไปในเนื้อลองใส่ไปเลยนะครับนี่ครับทุกคนเราก็ทำการขยำครับให้แบบเนื้อมันนี่ เฮ้ยทรงดีอยู่ทุกคนแล้วเห็นไหมไอ้หมักเราก็จะแบบเข้าไปในเนื้อเห็นไหมครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีน้ำหมักแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าใส่จานเลยเขาบอกนะครับเสร็จแล้วปุ๊บใช่เหรอวะไม่เคยทำตามสูตรแล้วก็วางบนนี้เลยใช่ไหมวางเลยเขาบอกครับหน้าตาดีทุกคนผมบอกก่อนหน้าตาผ่านหน้าตาเหมือนไปกินที่ร้านนี่ครับทุกคน น่ากินอยู่ป่ะเห็นไหมครับเนื้อฉ่ำๆเลยนะไอ้น้ำที่เราหมักตอนนี้เห็นไหมอยู่ตรงเนื้อแล้วต่อไปนะครับก็ทำการเอาไข่มาวางข้างบนแต่อันนี้เราต้องแยกไข่แดงไข่ขาวทุกคนเพราะว่าเขาใช้แค่ไข่แดงไข่ขาวเราไม่ใช้ ต่อลงไปเลยครับ แล้วจากนั้นนะครับทำการนี่ครับทุกคนโกยไข่ขึ้นมาครับนี่ไข่บนมือแล้วเห็นไหมเห็นปะกูคุยกับใครวะแล้วก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับทุกคนเบาๆเบามาก easy easy เบาๆครับเห็นไหมโอเค โอเคเรียบร้อยแล้วก็อย่าแตกนะอย่าเพิ่งแตกนะอย่าแตกนะลูกอย่าแตกนะเอาไข่วางครับทำเป็นหลุมก่อนให้น้องอยู่แล้วก็โบ๊ะลงมาเลยครับ โบ๊ะ โอ้ยสุดยอดแป๊บนึงเก็บก่อนนี่ครับทุกคนดูฝีมือผมดูทรงดีป่ะเฮ้ยทรงดีนะแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะก็ทำการนี่โรยนี่ไปครับเป็นผงงานะเป็นงาแบบเม็ดอะโรยไปเลยครับ พี่ว่าพี่โรยเยอะไปวะ <laughs> แล้วก็ตบท้ายด้วยนี่ไม่มีสูตรแต่อยากใส่เองเป็นสาหร่ายนะครับสาหร่ายญี่ปุ่นเทลงไปเลยครับ ข้างๆอย่างนี้เลยกูกิน ลุยเยอะไปเพราะว่า <laughs> final ครับทุกคนครับทุกคนและนี่ก็คือหน้าตายูเกะของเรานะครับไม่ใช่ยำเนื้อดิบแล้วอะยำสาหร่ายมากกว่าไอแหม่ย้อยสาหร่ายเต็มเลยมาครับทุกคนเรามาเริ่มกินกันดีกว่าวิธีกินนะครับอย่างนี้ครับอย่างนี้อันดับแรกเห็นมันจะมีไข่ใช่ไหมแกะไข่ไปครับทุกคนนี่ไข่แตกแล้วก็คลุกๆครับ ทำการคลุกครับ กลิ่นดีมากทุกคนบอกเลยนะผมอยากให้แบบใน YouTube มีแบบฟังก์ชันแบบดมกลิ่นอ่ะคือกลิ่นดีมากคือกลิ่นหอมมากครับทุกคนกลิ่นแบบดีอ่ะดูดีอยู่ครับผมทุกคนกลิ่นคือใช่เลยทุกคนผมบอกก่อนกลิ่นคือเหมือนไปกินที่ร้านกลิ่นนี้แหละที่กูตามหากลิ่นผ่านต่อไปรสชาติเดี๋ยวมาลองชิมกันแล้วเหมือนไปกินที่ร้านไหมนี่ครับเนื้อดิบๆอันนี้ขอขึ้นเตือนก่อนนะครับน้องๆคนไหนที่แบบยังจิ๋วๆยังแบบกระปุ้ยลุยอยู่อะไรเงี้ยยังแบบไม่โตนะครับพี่ไม่แนะนำให้กินตามนะครับอันนี้คือต้องแบบโตหน่อยถึงกินได้นะรอโตก่อนนะครับเพราะว่าทุกสิ่งบนโลกนี้เนี่ยกินสุกดีกว่ากินดิบเสมอตามนั้นนะครับ ทุกคนเหมือนร้านผมบอกเลยเหมือนร้านมันมีรสชาติเค็มเพิ่มขึ้นมาครับเพราะว่าสาหร่ายที่เราใส่ไปทุกคนแม่งมีเกลือผสมอยู่ มันเป็นสาหร่ายที่มีเกลือผสมเว้ยอันนี้แนะนำนะสาหร่ายไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าถ้าจะแบบเอาให้เหมือนร้าน 100% นะครับไม่ต้องใส่เพราะว่าจำไปตอนที่เราชิมน้ำไอ้นั่นไหมน้ำหมักอะถ้าพูดตรงก็คือไอ้น้ำหมักแม่งไม่อร่อยเว้ยมันหวานอะมันหวานน้ำผึ้งอะคือน้ำผึ้งแม่งกลบหมดเลยเว้ยแต่ว่าพอเนื้อไปคลุกเนี่ยไอ้รสชาติน้ำผึ้งปลาแรมปลาแรมที่แบบเราชิมตอนเป็นน้ำอะแม่งหายไปเลยเว้ยมันมีแบบรสชาติของเนื้อกับกลิ่นของน้ำมันงาครับคือดีเลยคือเหมือนร้านแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือเราใส่สาหร่ายเข้าไปนะครับแล้วบังเอิญสาหร่ายของเราเนี่ยแม่งเป็นสาหร่ายที่มีเกลือแล้วก็อาจจะโชคดีคือผมเป็นคนชอบกินเค็มมันเลยทำให้แบบมันอร่อยสำหรับผมมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครไม่ชอบกินเค็มทำแค่แบบเอาเนื้อไปใส่น้ำแล้วก็แบบเอาไข่แดงโปะแล้วก็ตีอร่อยเลยแต่ว่ามันไม่ได้แซ่บเหมือนซอยจุนะคือซอยจุมันมีน้ำจิ้มไงน้ำจิ้มมันแซ่บอ่ะถูกไหมอันนี้มันแบบมัน feel ญี่ปุ่นอ่ะ feel แบบอาริกาโตะอ่ะfeel แบบซูนิโออ่ะทุกคน ตายตาหลับแล้วกูวันนี้ กูไม่เข้าใจอร่อยได้ไงคือตอนชิมน้ำมันไม่อร่อยทุกคนเข้าใจป่ะแต่พอมาคลุกเนื้อแม่งอร่อยเฉยอร่อยได้ไงไม่เข้าใจแต่ขอย้ำอย่างหนึ่งครับทุกคนเนื่องจากว่าไอ้เจ้ายูเกะเนี่ยมันเป็นเนื้อดิบถ้าใครจะทำกินเองนะครับผมแนะนำว่าควรแบบเลือกวัตถุดิบที่มันแบบคืออยากให้แบบเน้นเรื่องความสะอาดระดับหนึ่งเพราะเป็นเนื้อดิบไงมันแบบไม่ได้เนื้อสุกอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าพวกของดิบอะเอาจริงอะกินได้ไหมมันก็กินได้แหละแต่ว่าไม่ควรกินบ่อยครับเพราะว่ามันไม่ดีต่อร่างกายอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจริงไหมแต่แม่ผมสอนมาไงคือแม่ผมเนี่ยแอนตี้เรื่องแบบของดิบเลยอะไรเงี้ยแต่ก็แม่ครับต้องเข้าใจหน่อยนะแม่ชีวิตลูกผู้ชายอะครับมันก็ต้องมีกันบ้าง ยูเกะครับแม่ ไม่เป็นไรครับ อยู่ไกลแม่มาตีตูดไม่ได้ถ้าแม่เห็นกูกินตอนเด็กๆนะ แม่แขวนเสื้อทำไมต้องกินของดิบแม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ากินของดิบมันไม่ดีนะเข้าใจไหม แม่สอนทีก็ไม่ฟังเดี๋ยวไม่ให้เงินค่าขนมโรงเรียนเลยนี่ แล้วไงก็มาตีพ่อผมเนี่ยตามใจลูกเก่งตามใจลูกทำไมนี่แหละครับชีวิตตอนเด็กผม ดีคำเดียวสั้นๆดี โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปดูนี่ก่อนซีรีส์ Wanda and Vision พอดีว่าอีก2วันเนี่ยจะไปดูนี่แหละ Doctor Strange เห็นเขาบอกว่าก่อนไปดูเนี่ยเราต้องดูซีรีส์ Wanda กับ Vision ก่อนถึงจะดูรู้เรื่องสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็ขอย้ำอีกรอบนะครับใครทำกินนะครับก็เลือกวัตถุดิบดีๆนะครับแล้วก็เรื่องความสะอาดเนี่ยก็ดูแลดีๆเพราะว่ามันเป็นของดิบนะครับผมทุกคนและสุดท้ายนี้ไม่ว่าหมาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายกินก่อน ยูเกะซูนิโอว้าว อร่อยสัตว์ อร่อยได้ไงไม่เข้าใจ